85 เฉลิมพระชน มงคลสมัย ทุกดวงใจไทยน้อมจิต อธิษฐาน พระไตรรัตน์พิพัฒน์พล ดลบันดาล ปิ่นภูบาล ทรงพระเจริญ นิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก บริษัท SplashInteractive จำกัด และบริษัท AIP จำกัดมหาชน สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท SplashInteractive จำกัด บริษัท ARIP จำกัดมหาชน Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Cyber City มหานครแห่งเทคโนโลยี มาอุ่นเครื่องกันก่อนด้วยงานมหกรรมเทคโนโลยีระดับโลก 2013 International CES เกิดขึ้นระหว่างวันที่ 8-11 มกราคมนี้ ซึ่งก็จะมีผลิตภัณฑ์กว่า 20,000 ชิ้น จากทุกค่ายผู้ผลิตระดับโลกมาให้ชมกัน โดยเฉพาะทางฝั่งของ mobile กับ Smart Device ซึ่งการแข่งขันนั้นสูงมาก แววๆมาว่าเราจะได้เห็น Galaxy S4 ในงานนี้ด้วย จริงหรือเปล่าติดตามกันได้ใน Cyber City ช่วงเดือนมกราคมนี้ อัปเดตเทคโนโลยีทางด้านสิ่งพิมพ์ และเครื่องถ่ายเอกสาร Multifunction ของปี 2013 กันก่อนเลย ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วมาดูกันว่าอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่อย่างสะดวกสบายในทุกวันนี้นั้น มีต้นกำเนิดมาอย่างไร ทั้งหมดใน Cyber City วันนี้ AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ทุกปี IT Now ของเรานั้นต้องรายงานเรื่องความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมของผู้ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ปีนี้ล่าสุดก็มีตัวเลขจากทาง Greenpeace ออกมาเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ซึ่งยักษ์ใหญ่ของอินเดียอย่าง Wipro ได้ครองอันดับหนึ่งไป และก็ทิ้งห่าง HP Nokia Acer อยู่ค่อนข้างมากนะครับ ส่วน Apple นั้นอันดับตกลงมาจากปีที่แล้ว โดยได้คะแนนราวครึ่งเดียวเท่านั้น ส่วนที่อยู่ในกลุ่มที่จะต้องปรับปรุงก็คือ RIM ที่ผลิต BlackBerry ซึ่งก็ยังคงมีการใช้สารอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมในผลิตภัณฑ์ของตนเองในหลาย ๆ ส่วน นอกจาก Windows 8 และ Windows Phone 8 ที่ขนขบวนกันมาต้อนรับเทศกาลช้อปปิ้งในช่วงปลายปี ที่มาแรงๆอีกหนึ่งค่ายก็คือ Nintendo ซึ่งก็ได้ปล่อยเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวใหม่อย่าง Wii U ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยราคาเบาๆ เริ่มต้นที่ราว 9,000 กว่าบาท ถือว่าเป็นเกมคอนโซล generation ใหม่ตัวแรกที่เปิดตัวก่อนใคร จุดเด่นของ Wii U อยู่ที่การออกแบบให้สามารถเล่นเกมได้จาก 2 หน้าจอ ทั้งบนทีวีและบนเกม controller ครับ นอกจากนั้นยังรองรับเกมแบบ HD ซึ่งจะว่าไปแล้วก็ช้ากว่าค่ายอื่นอยู่พอสมควร เรียกว่าคุณภาพของภาพที่ Wii U ทำได้ในตอนนี้ เพียงแค่เทียบเท่ากับ Xbox 360 และ PlayStation 3 เท่านั้น จึงน่าสงสัยว่าถ้า Xbox 720 และ PlayStation 4 เปิดตัวในเร็วๆนี้นั้น Nintendo จะยังคงไปต่อได้มากน้อยแค่ไหน ส่งท้าย IT Now วันนี้ด้วยข่าวสำหรับคอ IT ที่เป็นแฟน Firefox เตรียมตัวนะครับ พบกับ Firefox OS สำหรับอุปกรณ์ mobile ในปีหน้า ซึ่งตอนนี้สามารถเข้าไปดูหน้าตาได้ก่อนผ่านทาง Simulator ที่ทำงานบนเบราว์เซอร์ Firefox ก่อนจะได้พบกับสมาร์ทโฟนตัวจริงที่ใช้ Firefox OS ถือว่าเป็น OS ตัวใหม่นะครับ ที่อยากจะเข้ามาเบียดตลาด ซึ่งถูกครองโดย iOS และ Android ขณะเดียวกันนั้นก็มี Windows Phone 8 และ BlackBerry 10 ตัวใหม่กำลังรอคว้าส่วนแบ่งกันอย่างแข็งขัน สัปดาห์ที่แล้ว Cyber City ของเราได้มีโอกาสไปร่วมแสดงความยินดี กับการเปิดตัวโรงเรียนสอนคอมพิวเตอร์และการออกแบบของทางบริษัทชัยโยโฮลดิ้งจำกัดครับ ทั้งนี้นั้นก็เพื่อให้เยาวชนและผู้ที่สนใจได้รับความรู้ได้ศึกษาเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งถ้าพูดถึงการได้ใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีแล้ว ตอนนี้คอมพิวเตอร์ได้ถูกนำไปใช้งานในด้านต่างๆกันอย่างแพร่หลาย ทั้งเรื่องของงานและส่วนตัวการได้เรียนรู้พื้นฐานการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้อง มีการฝึกฝนเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญครับ
สวัสดีครับก็ในตอนนี้นะฮะเราคงทราบกันนะฮะไอ้เรื่องโลกของเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะเราก็จะเห็นว่ามีผู้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยในประเทศเราเนี่ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ในปัจจุบันเนี่ยเริ่มเป็นสิ่งที่จำเป็นมากขึ้นนะครับก็จะเห็นได้อย่างหนึ่งนะอย่างในกรณีของหน่วยงานต่างๆเนี่ยต้องเริ่มส่งบุคลากรเนี่ยเข้ามา train เพื่อจะเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆก็เป็นโอกาสที่ดีนะฮะที่ทางชัยโยโฮสติ้งเนี่ยได้เปิดโรงเรียนนะฮะชัยโยในการออกแบบ web design ต่างๆ
ในโลกยุคดิจิทัลที่มีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วแบบนี้ เราก็ไม่ควรจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ ควรศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ทั้งนี้เพื่อใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ และมีประสิทธิภาพอย่างสูงสุดครับ ช่วงหน้าเดินทางไปกับทีมงาน Cyber City ที่ประเทศญี่ปุ่น พร้อมชมนวัตกรรมด้านการพิมพ์ และเครื่องถ่ายเอกสาร Multifunction ก่อนปี 2013 ก่อนใครกับ Cyber City